จะให้มันจบได้ไงถ้ายังเป็นฝันแล้วมันจะดีจริงใช่หรือเปล่านะ จะให้ย้อนกลับหลังไปถ้าเธอจะหนีไปเพียงคนเดียวคิดดูไม่ดีกว่าบอกให้รู้ทีไม่จริงหรอกใช่ ไหม
ตอนนี้ เอ็ม วี ปล่อยแล้วนะคะสำหรับ Chouhatsu no Aozora ยังไงก็คำท้าทายที่ปลายฟ้าฝากด้วย เป็นอะไรใหม่ๆใน forty-eight Thailand เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยทำ เอ็ม วี แนวนี้เนาะคือหนูตื่นเต้นมากๆ มากๆ มากๆ กับ เอ็ม วี นี้ ดีใจที่ทุกคนชอบทุกคนชอบใช่ไหม คือหนูชอบมาก คือเต็มสิบหนูให้เลย หนึ่งพัน คือหนูดู เอ็ม วี แล้วรู้สึกว่า complete มาก แบบมันฟินมาก ดูแล้วแบบมันตรงใจอ่ะ มันแบบนี้แหละที่อยากได้ มันแบบนี้แหละที่ใฝ่ฝันที่อยากได้ ที่ต้องการขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลังทำให้ เอ็ม วี นี้ออกมาถูกใจผู้สาวคนนี้มากๆเลยเน้อเจ้า ตอนแรกนึกว่าเป็นเนื้อเรื่อง จริงๆมันก็เป็นเนื้อเรื่องค่ะ มันแอบซ่อนเนื้อเรื่องเข้าไปอยู่ใน เอ็ม วี นะ ต้องลองดูหลายๆรอบ ชอบตอนขึ้นรถมาก คือเอาจริงๆนี่ ถ้าจำไม่ผิดฉากนั้นถ่ายครั้งเดียวอะคืออีกครั้งเดียวจริงป่ะสองครั้งเดียว มุมนั้นครั้งเดียว ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ เออ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าถูกใจมาก ชอบมาก ใช้เวลาถ่ายนานไหม คือกอง คือกอง Undergirl อะตั้งแต่บ่ายสามถึงตีสาม เสร็จจริงๆตีสามกว่าๆ กว่าจะเปลี่ยนชุด เสร็จอันนู้นตีสี่ กลับถึงกรุงเทพตีห้า จบ ถ่ายที่ไหนครับ ถ่ายที่ปั๊มน้ำมันแถวปทุมค่ะ บอกได้ไหม นั่นแหละละแวกนั้น ขับรถเองไหม ให้ทายว่าขับเองหรือเปล่า คือหนูขึ้นไปขนาดนั้นแล้วอะทุกคนยังไง ไม่ขับเองอยู่แล้ว ขับไม่เป็น จะขับเป็นได้ไง ขับมอไซค์ไม่เป็น ขาถึงก็ดีแล้ว ขาถึงแต่ไม่ได้ขับเอง จบนะ ขาถึงแต่ไม่ได้ขับเอง แล้วจะบอกอะไรรู้ไหมว่า พี่คนที่เป็น stand in ให้หนูอะตัวเล็กกว่าหนูอีก ตัวเล็กกว่าหนูอีก ตัวเล็กกว่าหนูอีกจ้ะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้แบบใน เอ็ม วี มันไม่ได้มีฉาก drift ฉากอะไรขนาดนั้นไง เออ ถ้าจริงๆลองมีเวิร์กช็อปขับรถอาจจะได้ แต่ว่าด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิดอะไรอย่างงี้ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มีความหมายไหมครับ คือจริงๆแล้วนี่เราจะมาเฉลย เพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากว่า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยมันมันเป็นยังไง เพราะว่าในรูปที่เป็น concept photo เนี่ยมันเป็น หนึ่งเก้าเก้าแปด คือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นว่ามันเกิดจากความไม่ตั้งใจ อันนี้เราไม่ได้คิดกันไว้ว่าเราจะเป็นเสื้อ หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ย คือตอนอันเนี้ยคือน้องพีคเขาก็สไตลิสต์ออกมาว่าโอเคใส่เสื้อแบบนี้แบบนี้ แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ดูว่ามันเป็นเลขอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วพอใส่มามันเป็น หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แล้วมันก็ใกล้เคียงกับเลขปีเกิดหนูพอดีอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งเก้า ก้าเก้าแปด แล้วพอเหมือนรูปคอนเซปต์รูปคอนเซปต์อะมันเลือกเป็นรูปนั้นใช่ไหมแล้วไอ้เลขเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเด่นพี่เขาก็เลยทำให้เลขตรงเนี้ยมันจากเลขเจ็ดเป็นเลขแปดให้มันโอเคมันตรงกับปีเกิดหนูไปเลยอะไร feel feel นั้นอะเออแต่ว่าเลขจริงๆบนเสื้อมันคือหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเออจริงๆแล้วนั่นก็จะบอกว่ามันไม่มีอะไรแค่มันเป็นเรื่องบังเอิญเฉยๆคือนั่นแหละคือสรุปไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นเก้าเจ็ดหรือเก้าแปดอะไรแต่ว่าแบบไหนๆใส่ไปแล้วไงแล้วรูปนั้นไอ้รูปตรงเนี้ยมันเด่นพี่เขาก็เลย edit ให้มันตรงกับปีเกิดหนูอะไรอย่างนี้แต่ถ้าในวิดีโอมันก็ edit ไม่ได้ถูกไหมล่ะใน เอ็ม วี มันเลยเป็นเก้าเจ็ดแต่รูปมันเลยเป็นเก้าแปดประมาณนั้นไม่มีอะไรไม่มีอะไรหวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะเพลงนี้อาจจะไม่ใช่แนวก็ลองเปิดใจดูลองเปิดใจดูก่อนลองเปิดใจดูก่อนอะไรใหม่ๆลองดูก่อนเผื่อจะอยู่ๆเราจะมาชอบแนวนี้ก็เป็นได้หนูชอบเพลงนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ใน โฟร์ตี้เอท เราได้มีเพลงอะไรที่มันหลากหลายแนวคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าประเทศเราเพลงอะไรมันจะ mass แนวไหนมันจะ mass อะไรเงี้ยเราก็ต้องลองจุ่มๆมาดูแต่เพลงมันสั้นไปหน่อยเนาะอยากให้มันยาวสักสิบนาทีเอาจริงๆป้าตอนที่ดู เอ็ม วี อ่ะหนูแบบพูดกับนานาว่าเฮ้ยทำไมเพลงนี้มันยาวจังทั้งๆที่เพลงมันสั้นสามนาทีกว่าแต่ตอนดู เอ็ม วี คือแบบมันยาวมากอะอยู่ๆก็รู้สึกยังไงขึ้นมาแบบเฮ้ยหนูชอบมากจากใจเป็น เอ็ม วี ที่หนึ่งในใจของหนูแล้วตอนนี้เป็น เอ็ม วี และเป็นเพลงที่หนึ่งในใจของหนูคือทุกคนใน เอ็ม วี เนี้ยหนูชอบทุกอย่างชุด location มุมกล้องแสงสีเสียง makeup everything I love ใครคิดคอนเซปต์ เอ็ม วี ก็เป็นทางทีมพี่ production พี่ผู้กำกับนั่นแหละค่ะอืมคือเขาล้อมาจากรูปโปสเตอร์ของหนูอีกทีนึง feel feel นั้นแล้วก็เอามาแบบเดินเรื่องต่ออะไรอย่างนี้ทำไมพีคไปออกแบบชุดให้เธอ request ป่ะ คือตอนนี้น้องพีคก็แบบมีโอกาสได้รับบทบาทในการเป็นสไตลิสต์หลายๆงานมากแล้วค่ะ แล้วน้องก็ทำดีไง พอทำดีก็ได้ทำต่อ แล้วน้องพีคก็ได้มีโอกาสมาทำให้กับทาง Undergirl ด้วย น้องทำเยอะทั้งทั้งชุดของเซมด้วย Undergirl Next Girl ก็ทำค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะชุด Storyline อะชอบมาก หนูชอบชุดมาก ฉากเปิดอย่างเท่เลย จริง ฉากเปิดอย่างเท่เลยไม่รู้ว่าพี่เขาไปเอาฟุตตรงนั้นมาจากอันไหนอะไม่ได้ชัวร์เลย คือวันไหนนี่แหละที่หนูเจอครู แล้วหนูไม่ได้เจอครูนานมาก ครูไม่ว่าง ไม่ได้แบบไม่ได้เจอกับครูนนท์เลยอะไรอย่างงี้ แล้วก็คุยกันว่าแบบครูเพลงหนูอะคือหนูอะเคยเปิดเพลงหนูให้ครูฟัง ตอนที่หนูเลือกเพลงนี้มาเพลงโจฮัสโนะอะแล้วหนูก็เปิดให้ครูฟังว่าครูนี่ดูเพลงที่หนูเลือกตอนลง จี อี เป็นอันดับหนึ่งเลยใน จี อี ครูฟัง นี่เปิดให้ครูฟังแล้วครูโอ๊ยลดอะไรใหม่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้ววันล่าสุดนี้มาเจอครู แล้วก็บอกครู เพลงนั้นน่ะที่หนูให้ครูฟังอ่ะมันได้จริงๆเนี่ยมันได้อยู่ในประเทศไทยจริงๆอ่ะแล้วครูก็แบบเออแกไม่อยากจะคิดมันแบบไม่คิดว่ามันจะได้มีโอกาสมามีเพลงนั้นจริงๆคือความรู้สึกตอนนั้นที่หนูเลือกเพลงนั้นมาความรู้สึกตอนเปิด YouTube ให้ครูดูอ่ะมันไม่กล้าคิดว่าวันนี้มันจะมันจะเป็นวันที่เรามีมี เอ็ม วี นี้เป็นของเราจริงๆอ่ะทุกคนคือรู้สึกว่าตอนที่เลือกเพลงอ่ะหนูคิดคอนเซปต์ของโปสเตอร์ออกแล้วเพราะว่าดูจากท่าเต้นดูจากอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ไม่รู้เนื้อเพลงมันแปลว่าอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าความหมายเพลงมันประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าฟังดนตรีฟัง mood เห็นท่าแล้วมันมันดูมาทางเนี้ยซึ่ง เอ็ม วี ของเขาก็ไม่ได้สื่อออกมาเกี่ยวกับรถหรืออะไร feel นั้นอะแต่หนูแค่รู้สึกว่าท่ามันอะท่ามันแบบมาแล้วอะทางเนี้ยเออก็เลยเลือกเพลงนี้วันนั้นก็เลยแบบเลือกคอนเซปต์นี้เพราะว่ารู้สึกว่าท่าเต้นมันมาทางนี้เกี่ยวกับแบบแว้นมอไซค์อะไรเงี้ยเราก็เลือกคอนเซปต์นี้แล้วเราก็หาชุดพี่สาว biker นั่นนี่ก็เลยได้ออกมาเป็นชุดนี้นะจ๊ะ First performance ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะช่วงนั้นมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายมันเป็นวันในการครบรอบแปดปีด้วยใช่ไหมล่ะยังจำวันนั้นได้ว่าแบบเออมันมันค่อนข้างที่จะแบบถูกพูดถึงเยอะประมาณนึงในช่องทางโซเชียลแล้วก็แบบดีใจหนูก็ดีใจที่แบบคือจำได้เลยว่าตอนที่เราเลือกเพลงนี้แล้วตอนที่มีเพลงนี้จริงๆในประเทศไทยอ่ะก็มีมีความคิดเห็นที่หลากหลายว่าแบบเออเอ้ยเพลงนี้มันมันต้องดีแน่เลยหรือเออเพลงนี้เพลงอะไรมันฟังไม่เคยฟังเออเพลงนี้จะแมสเหรอหรือว่าเอ้ยเพลงนี้เป็นอะไรใหม่ๆดีอะไรเงี้ยมันก็มีความเห็นที่แบบหลากหลายใช่ไหมล่ะจนแบบว่าสุดท้ายแล้วแบบทุกคนได้ฟังมันในเวอร์ชั่นไทยได้เห็นภาพรวมของมันใน first performance อะแล้วก็แบบเออมันก็ปลื้มปิ่มว่าแบบเออวันนั้นก็ขอบคุณตัวเองที่เลือกเพลงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ทำให้มันได้มีเพลงนี้จริงๆในในประเทศเรา
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.